TG หนึ่งหกห้า Jumbo เครื่องยนต์ดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์ หก สูบ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำระบบ Direct Injection ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงที่รอบเครื่อง สองพันสองร้อย รอบต่อนาที ปริมาตรกระบอกอยู่ลูกสูบอยู่ที่ หก ลิตร ให้แรงบิดนิวตันอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรองดักฝุ่นด้วยน้ำมัน และขดลวดด้านบนสลัดฝุ่นด้วยกรองอากาศหมุนวน คลัตช์ แอล ยู เค จากเยอรมันแบบเซรามิก ขนาดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มม ระบายความร้อน แปด ทิศทาง ทนความร้อนสูงถึง สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส พวงมาลัยแบบไฮโดรสแตติก จานแช่น้ำมันควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิก เกียร์แบบ Synchromesh Shuttle เดินหน้า สิบหก เกียร์ ถอยหลัง สิบหก เกียร์ มีล็อกเพลาท้าย PTO อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาที และ หนึ่งพัน รอบต่อนาที อัตราการไหลหมุนของไฮดรอลิกอยู่ที่ หกสิบสาม ลิตรต่อนาที แรงอัดของระบบไฮดรอลิกอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบ ถึง สองพันแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว แขนยกมี สาม จุด สามารถที่จะยกได้สูงสุด สี่พันห้าร้อย กิโล สามารถระเบิดดินดานและไถดินแข็งได้อย่างสบาย และมีชุดอำนวยความสะดวก ปั๊มลม ถังลม ปลั๊กต่อจิฟฟี่ เวทหลัง วิทยุ ซีดี ห้องแอร์เย็นสบาย สามารถสอบถามและติดต่อข้อมูลได้กับชาบ้านดอน ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด วันนี้ราคาพิเศษจากราคาปกติ สองล้านสองแสนบาท ปัจจุบันเราให้ราคาพิเศษกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทย อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้น สนใจติดต่อเข้ามาด่วนกับชาบ้านดอน ขอบคุณครับ